สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ นี่นกก็มาเดินตลาดนะคะ ข้างๆห้างนะคะ เป็นตลาดหย่อมหย่อม <laughs> อ๋อ มีที่นั่งเล่นด้วยนะคะ ตรงนี้ เห็นของกินแล้ว อยากกินด้วยมัน เห็นสุดนอนก็อยากได้พี่น้องปองไป นกจะพาทุกคนเดินดูนะคะ ชุดน่ารักน่ารักก็เยอะ อุ้ยสีนี้สวยนะ เสื้อสวย นี่นะคะ นกก็ได้ นิดหน่อยนะคะของ อุ้ยเสื้อผ้าสไตล์น่ารักน่ารักดี โซนนี้ก็จะเป็นโซนของกินนะคะ โซนเสื้อผ้า ก็ประมาณนี้เลยนะคะเนี่ย ฝั่งนี้ถ่ายมาได้นะ อุ้ยนี่ไง แต่เราไม่ได้เอฟเสื้อผ้าไปแล้ว นี่ชุดนี้น่ารัก นกเอฟไปแล้วนะคะ แต่ก็อยากได้สีครีม เอ้ย สีดำอยู่ เมื่อวันนั้นเอฟไป คนละสี อุ้ยกระโปรงน่ารักดีลายลาย กระโปรงลายสก๊อต ก็มีกางเกงแบบนี้นะคะ น่ารักดีกางเกง โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นร้านตลาดในเล็กๆหย่อมๆนะคะ ของข้างๆห้างเซ็นเนาะ สำหรับคลิปนี้นกก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นกก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ